สวัสดีจ้า พามาชมสระหลังบ้านเนาะจ้ะ กับบรรยากาศฝนจะมา มาบ่จ้า แบบนี้ซุมื้อจ้ะพี่น้อง แต่บ่ตก มื้อนี้ก็มาเบิดมื้อแต่บ่ตกจ้ะ เอาบรรยากาศหลังบ้านมาให้ชมเนาะจ้ะ บ้านทุ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แนมไปทางใดก็มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะ สระหลังบ้านเนาะจ้ะ พาชมบรรยากาศ เบิ่งพี่น้อง ฝนเด้อจ้ะ ฟ้าฮ้องครึ้มครึ้มเบิดมื้อเลยจ้ะ แต่เพิ่นบ่ตก จ้ะพี่น้อง ทั้งเมฆทั้งลมเนาะจ้ะ ลมเย็นสบายเลยจ้ะพี่น้อง บ้านทุ่งจ้ะ ทุ่งนาเป็นบ้านทุ่งเป็นบ้านสวนเนาะจ้ะพี่น้อง พาชมรอบๆสระจ้ะพี่น้อง จ้ะ อินทผลัม อันนี้มะนาวยักษ์เนาะจ้ะ มะนาวยักษ์ รอชมจ้ะ รุ่นแรกว่าเพิ่นสิยักษ์ขนาดใดเนาะจ้ะนี่ กำลังออกรุ่นแรกจ้ะพี่น้อง ขอบสระกะปลูกมะพร้าวน้ำหอมจ้ะ สุดเลยจ้ะ มะพร้าวน้ำหอม มีมะพร้าวน้ำหอม มีอินทผลัม เสาวรสเนาะจ้ะนี่ เพิ่งยกค้างใหม่จ้ะพี่น้อง ค้างเพิ่นสิหัก บรรยากาศ พาชมบรรยากาศสระหลังบ้าน น้ำก็ลด ลดหลายจ้ะพี่น้องเหลือประมาณสองเมตรเนาะจ้ะน้ำ